เอ้ยก็มาต่อกันดีกว่าครับกับ hyper light drifter นะฮะ วันนี้เราจะเอาเจมเม็ดสุดเม็ดที่ 4 นะฮะ แล้วก็ ดูซิว่าหลังจากเสร็จเม็ดนี้แล้วจะไอ้เหี้ยติด จะไปสู้บอสเลยดีไหมหรือว่า <coughs> จะไปเอาอีกเม็ดหนึ่งที่ตรงนี้ฮะ เอาตรงๆผมก็ขี้เกียจจะเดินหามันด้วยละ มันซ่อนอยู่ รู้สึกว่าตรงนี้จะใช้ไอ้นี่นะ น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับที่ซ่อนของเจมเม็ดที่ 4เฮ้ยอะไรอะ ไปคุยด้วยดิคุยได้ไหม รู้สึกจะเป็นคนที่อยู่ตรงนี้นะ อ๋อ เหมือนเขามาเจอพวก ไททันหรือพวกสัตว์ประหลาดที่เราสู้ๆเนี่ยแหละ อ๋อแล้วเหมือนมันหลุดออกมา เหมือนจะเป็นพวกนี้แหละมั้งที่ ทำให้พวกปีศาจออกมา โอ้กลายเป็นว่าพวก อะไรวะถิ่นอื่นแม่งพลอยซวยไปด้วยเลย <laughs> ถ้าคุณยังจำได้นะฮะพวกหมานี่โดน ถลกหนัง <laughs> น่าสงสาร ดูเหมือนว่าตรงนี้จะไปต่อไม่ได้ งั้นเรามา เดินลองตรงนี้ดู รู้สึกว่าจะเป็น ไปเอา เสาข้างบนนะฮะตอนนี้เรามาลงตรงนี้ก่อนมา น่าจะเป็น ดันสุดท้ายของเรานะฮะ เหมือนเป็นอะไรห้องทดลอง ตามสัญชาตญาณฮะแห่งนักการ เป็นนักค้นหานะฮะ ผมว่าเราลงข้างล่างก่อนดีกว่า โอ้โหมาเจอก็ มาปุ๊บก็เจอป้อมปืนเลย มันน่าจะทำลายได้นะผมโคตรเกลียดเลยแม่งทำลายไม่ได้นะ อันนี้อะไรอ่ะ จะไม่มีทางลับนะ โอ้ โอ้ เชี่ยปืนนี้เบาสัสๆอะ ไอ้เชี่ยแล้วเปิดมาเลือดกูแม่ง ไม่ถึง3เนี่ย นี่ขนาดโดนแค่พวก ลูกน้องธรรมดาเนี่ย เฮีย ความเป็นนักลิฟต์ระดับตำนานกูหายไปไหนเนี่ย มันมียาอยู่ เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรอะไอ้ควายตกไป โอ้โห มารอบด้านเลย โอ้โหลืมดูเลือดกูเหลือหนึ่งนี่วะไอสัตว์ นั่นไงเชี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝัน เอาใหม่เอาใหม่ เก็บตัวนี้ก่อน อย่ามาด้อมด้อมมองๆแล้วก็ช็อตกันไปหนึ่งที อู้เกือบ ช็อตกันอัดหน้า เอ้ย เข้ามุมเข้ามุม นะ เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน ความจริงอาวุธมันมีระเบิดด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปซื้อมา พอดูแล้วคิดว่าคงไม่จำเป็น ช็อตกันแรงเหมือนกันนะใกล้ๆเนี่ยโอ้ เออ นี่ไง ไอ้เชี่ยหมดสักที มาเป็นกองทัพเลย โอ้โห เฮ้ยกลับไปใหม่ดิ มี secret อะไรไหมดูท่าจะไม่มี <laughs> มาต่อกันเลย โอ้โหยนต์ เราจะไม่ไปสู้ตรงนั้นฮะ มันเยอะกว่า รอบยิงเฮีย กลายเป็นเศษเหล็กเลยซะ โอ้ความเมตตายา เอ้า เข้าไม่ได้วะทำไงวะ อ่ะเข้าได้ละ เอ้าไอ้เหี้ยเข้าได้ซะงั้น นี่ไง shotgun กู โอ้ยเหี้ยเหี้ย ซีดก่อน ฉีดกันฉีดกัน โอ้โหสไนเต็มเลย มีไหมแบบ ฟันทีแบบเลือดเด้งหนึ่งอะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะไปไม่ได้ถ้าเกิดเรายังเคลียร์ศัตรูไม่หมดนะฮะ โอ้โอ้ยตก นั่นแหละ โอ้ยา ของดี มี secret ไหม เนี่ยเผื่อกู skip อีกเนี่ยกูไม่อยากมานั่งหา เหมือนไอ้เหี้ย ทางด้านซ้ายอีกแล้วนะ ปุ๊บอ้าว ตรงนี้ไปไม่ได้ รู้สึกว่าจะมีตัวอะไรหลุดออกมานะ และน่าจะเป็นบอสของเรา อ๋อไอตัวที่ชาวบ้านพูดถึงเนี่ยว่ะ โอ้ยยังแม่ง นี่ไงยิงก่อนเลย โอ้โหอันตรายนี่กูยิงก่อน โอ้โห อ้ว อือหือ นี่ไง ไม่ฟันแม่งแล้วกู นี่อัดลูกซองใส่หน้าเลยนี่ไงแม่งใกล้ตายละ โดนอีกทีน่าจะ ผมโดนอีกทีน่าจะเดี้ยงอะ นั่นไง ดีนะไม่ตก นี่ไง <laughs> อ้าวเฮียกระเด็นตอนแรกอะกะว่าจะฟันให้ตายแต่ว่า เห็นแม่งพลิ้วอย่างนี้ขี้เกียจแล้วยิงให้แม่งจบๆไป หน้าเจมเมที่4ของเราครับ ครบ รู้สึกว่าทางข้างบนน่าจะเปิดแล้วล่ะเดี๋ยวเรา flashback มาอีกรอบครับ ก็ เข้าใกล้ฉากจบไปทุกทีนะฮะ ไม่ไหวแล้ว หวัดดี อ๋อ นี่มันทางเดิมที่เรากลับมา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ทางเดิมที่เรามาจากตอนนั้นนี่ว่า เก็บยาก่อน ขึ้น เดี๋ยวเราไปสู้บอสกันฮะ เราย้อนกลับมาที่เดิมดีกว่า อ๋อแล้วอ๋อ มันอยู่ตรงนี้ แล้วตรงเนี้ย <laughs> รู้สึกว่าเราคงต้องไปข้างบนนะ เพิ่มเลือดก่อน โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ part นี้ แล้วกลับมาเจอกัน part หน้านะครับ สู้บอสสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ